คนคลั่งระดับตำนานแรมเพจนะครับผมก็ กลับมาแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ ถ้าเกิดว่าได้ชุดนี้นะครับผมแล้วก็จะได้แบบ ถ้าแปลงร่างมาเลยนะทุกคนเนี่ย นี่ครับแปลงกายครับ นี่เปลี่ยนเป็นสีฟ้ากับขาวนะครับ แล้วก็มี ท่าทางนำนะครับ แล้วก็แอนิเมชันปรากฏตัวนะ อย่างเท่แล้วก็แบบ วงไฟรอบเท้านะทุกคน โอเคครับผม แล้วก็มีสีให้เลือกด้วยนะ ก็แบบปลดล็อก rank Gold rank อะไรอย่างงี้ครับ ก็เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลย ก็มาในรูปแบบของ สะสมเหรียญอีกแล้วนะครับผม ก็สะสมให้ครบสี่เหรียญนะคราวนี้ อันแรกก็เป็นโปรไฟล์นะ อันที่สองก็เป็น skin ไม้เบสบอลหรือเปล่านะ แล้วก็อันที่สาม เอ็ม พี สี่สิบ นะครับ skin ปืน และอันที่สี่ก็เป็นชุดแรมเพจนะครับผม เดี๋ยวเราลองสุ่มสิบเก้าเพชรกันก่อนเลยแล้วกัน เฮ้ยไม่ได้ครับทุกคน ไปเดี๋ยวเราร้อยเจ็ดสิบเก้าเพชร โอ้ครั้งแรกไม่ออกนะครับ เรามีงบอยู่ห้าร้อยบาทนะ โอเคครับ ครั้งที่สองก็ออกมาแล้วครับ เม็ดหนึ่ง สูตรเดิมครับ ย่อยของสลับกับใช้เพชรจริงครับ ก็ได้อาหารหมาครับผม สุ่ม ไม่ได้ครับ ร้อยเจ็ดสิบเก้าไป ก็ยังไม่ได้นะครับ โอ้คราวนี้ยังไม่ได้นะครับผม ย่อยของไป เม็ดที่เม็ดที่สองยังไม่ออกเลยทุกคน โอเคครับ เม็ดที่สองก็ออกเป็นที่เรียบร้อย ร้อยเจ็ดสิบเก้าเพชรไป โอ้ได้อะไรมาก็ไม่รู้ครับ โอเคครับ เราก็ไปย่อยของกันต่อเลย เม็ดที่สามจะออกหรือเปล่าครับ แค่นั้นแหละ ก็ยังไม่ออกนะครับ เหลือเจ็ดร้อยกับเพชรนะครับ อุ้ย ยังไม่ได้เหรอ เพชรผมเหลือสามร้อยแล้วอ่ะ ไปย่อย โอ้ยังไม่ได้ครับทุกคน โอ้ my god หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เพชรไป โอเคครับ ก็ได้เม็ดที่สามนะทุกคน น่าจะไม่ได้นะครับ เม็ดสุดท้าย ไป เผื่อมีลุ้น โอ้ ได้อาหารหมา เดี๋ยวจะลองรัน สิบเก้า เพชรนะครับผม อืม ไม่ได้ ห่างไกลเหลือเกิน อุ้ย อีกนิดเดียว โอ้โห คราวนี้ไม่มีหวังแล้วครับทุกคน สิบเก้า เพชร ครั้งสุดท้ายไม่ได้ครับทุกคน ก็เหลือย่อยครั้งสุดท้ายนะทุกคน ก็ได้อาหารหมาครับ ปึ๊บ ไม่ได้ครับ ไป ส่งไปห้องแต่งตัว ปึ๊บ ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง มีเพชรอะไรอีกไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราก็รับของไปก่อนนะครับ เอ็ม พี สี่สิบ นะครับ อันนี้แสดงอานุภาพสังหารนะครับ ระยะบวกบวก damage บวกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหาเพชรดูก่อนนะ แบบว่าจะมีแบบ มีกิจกรรมอะไรหรือเปล่าแบบเติมแล้วได้เพชรอะไรอย่างนี้ อุ้ย มีว่ะทุกคน โอเค ผมก็จะรับมาสักหนึ่งร้อยเพชรแล้วกัน อีกร้อยเพชรเก็บไว้นะทุกคน เผื่อพรุ่งนี้มีกิจกรรมลดราคาอะไรอย่างนี้ โอ้โห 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 ไม่ได้ว่ะทุกคน เหลือย่อยละ เอ้ย ครั้งสุดท้ายครับ ก็ไม่ได้ครับ ตามสูตรครับผม ส่งไปห้องแต่งตัว โอ้ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกแล้วนะครับ ก็ผมว่ากิจกรรมนี้น่าจะแบบค่อนข้างที่จะไม่หมูนะทุกคน ก็แบบว่าน่าจะผมคิดว่าน่าจะเติมสัก หนึ่งพัน น่าจะได้นะทุกคน เอ็ม พี สี่สิบ เราไปดูสกิน เอ็ม พี สี่สิบ กันนะครับ นี่ ก็ใครที่อยากเติมหรืออยากได้นะครับ ก็ลองคิดดูดีๆนะครับผมวันนี้ก็มาสุ่มเป็นแนวทางนะ แต่ว่าผมน่าจะเอานะครับ ผมก็ต้องรองบก่อนนะทุกคน สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมเป็นกำลังใจครับบ๊ายบาย ไว้ผมได้เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม